สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสอนใช้งานและติดตั้งแอปพลิเคชัน Survey หนึ่งสองสาม เพื่อรายงานผลการปรับปรุงความปลอดภัยของกรมทางหลวงชนบท
ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Survey หนึ่งสองสาม ได้ใน App Store และ Play Store แตะที่ Sign In ให้แตะที่ปุ่มเฟืองที่มุมขวาบน เพื่อทำการ Add Portal แตะที่ Add Portal ด้านล่าง พิมพ์คำว่า gis portal dot drr dot go dot th slash portal เลื่อนแถบ Use External Web Browser for Sign In แตะที่ Add Portal แล้ว Back ออกมาหนึ่งหน้า ให้ทำการ Sign In ผ่าน ดี อาร์ อาร์ จี ไอ เอส Portal โดยใช้ Username ที่กำหนดให้ ในหน้า My Survey ให้ทำการแตะที่ Get Survey ค้นหาแบบฟอร์มติดตามประเมินผล แล้วดาวน์โหลดเข้ามายังเครื่อง แตะที่ปุ่มโอเค จะพบว่ามีแบบฟอร์มติดตามประเมินผลเข้ามายังหน้า My Survey เมื่อเข้าสู่แบบฟอร์ม แตะที่ Collect จะปรากฏเนื้อหา สาม ส่วนประกอบด้วย รูปแบบการปรับปรุงที่แนะนำ รายงานปรับปรุงความปลอดภัย และการปรับปรุงความปลอดภัย เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่ง รูปแบบการปรับปรุงที่แนะนำ ในส่วนนี้จะเป็นการเปิดให้ผู้รายงานกรอกหมายเลขเคสการปรับปรุงความปลอดภัยที่เคยเกิดอุบัติเหตุ โดยรูปแบบของการกรอกข้อมูลหมายเลขเคสสามารถหาได้จากรายงานอุบัติเหตุ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลลงไป ระบบจะทำการดึงฐานข้อมูลของรูปแบบการปรับปรุงที่ได้รับการแนะนำ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้
แนะนำให้ติดตั้งป้ายจำกัดความเร็ว ส่วนที่สอง
รายงานปรับปรุงความปลอดภัย ผู้รายงานกรอกชื่อนามสกุลของผู้รายงาน เลือกสำนัก หน่วยงาน เช่น แขวง หรือหมวด เบอร์โทรศัพท์ และรหัสสายทาง ระบุกิโลเมตรเริ่มต้นที่ทำการปรับปรุง กิโลเมตรสิ้นสุดที่ทำการปรับปรุง วันที่เริ่มปรับปรุง วันที่ปรับปรุงแล้วเสร็จ ประมาณที่ใช้ ตำแหน่งที่ทำการปรับปรุง โดยระบบจะทำการดึงข้อมูลกิโลเมตรที่ศูนย์ของสายทางที่ได้เลือกไว้ ให้ทำการเลื่อนหมุดไปยังตำแหน่งที่ทำการปรับปรุง หรือสามารถพิมพ์พิกัดภูมิศาสตร์ลงในช่องค้นหาด้านบน เมื่อได้พิกัดที่ทำการปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ให้แตะที่ปุ่มเครื่องหมายถูกที่มุมขวาด้านล่าง เป็นการเสร็จขั้นตอนในหัวข้อที่สอง ในหัวข้อที่สาม ในส่วนนี้เป็นการให้ผู้รายงานระบุรูปแบบการปรับปรุงที่ดำเนินไปในบริเวณดังกล่าว โดยให้ผู้รายงานเลือกรูปแบบการปรับปรุงในแต่ละหมวดหมู่ พร้อมทั้งอัปโหลดรูปภาพก่อนและหลังการปรับปรุงเข้ามาในระบบ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีการติดตั้งป้ายจำกัดความเร็ว ให้ผู้รายงานเลือกที่ติดตั้งป้ายบังคับ หลังจากนั้น ไปเลือกป้ายจำกัดความเร็ว
ถ่ายรูปก่อนการติดตั้ง ถ่ายรูปหลังติดตั้ง
เมื่ออัปโหลดรูปภาพเข้ามายังระบบเรียบร้อยแล้ว แตะที่เครื่องหมายถูกบริเวณมุมขวาล่าง แล้วแตะที่ Send Now เพียงเท่านี้ก็เป็นการส่งแบบฟอร์มติดตามประเมินผลเรียบร้อยแล้วครับ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ สำนักงานตรวจสอบความปลอดภัยงานทาง เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์สอง ห้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งสาม